หยุดคิดว่าเสน่ห์คือแค่หน้าตา แต่ความจริงมันคืออาวุธลับทางปัญญาที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เสน่ห์ที่ยั่งยืนคือการผสานรวมระหว่าง EQ ที่ทำให้คุณเข้าใจโลก เข้าใจผู้คน และ IQ ที่ทำให้คุณมีวิสัยทัศน์และแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร ลองคิดถึงคนที่สามารถจัดการอารมณ์ได้อย่างเหนือชั้นในทุกสถานการณ์ แม้ในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบจะตายอยู่แล้ว หรือคนที่เลือกใช้คำพูดได้อย่างเฉียบคม สร้างแรงบันดาลใจในทุกบทสนทนา หนึ่งในสิ่งที่ช่วยให้ผมคิดไอเดียใหม่ๆได้เสมอ คือการหากาแฟ หรือว่าเครื่องดื่มดีๆ ดื่มในตอนเช้า มันช่วยกระตุ้นให้สมองปลอดโปร่ง และพร้อมรับมือกับทุกความท้าทายในแต่ละวัน นี่คือการฝึกฝนความคิดเชิงกลยุทธ์ที่จะทำให้คุณเป็นคนที่มีคุณค่าทางสังคมที่แท้จริง คุณจะไม่ได้แค่ดึงดูดความสนใจ แต่คุณจะกลายเป็นผู้สร้างอิทธิพลทางความสัมพันธ์ที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้และเรียนรู้ อยากเป็นคนที่ใครๆก็อยากคุยด้วยไหมครับ ถ้าอยากลองสัมผัสความตื่นตัวทางความคิดแบบผม กดติดตาม แล้วมาสร้างอิทธิพลในแบบของคุณกัน